สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมหมูกิติศักดิ์แสนน้ำทิพย์นะครับ
ผมแจ็คกี้ชานไทยแลนด์ฉลงเมืองไทย
โอ้โห จอมลีลา
เต็มฟัด
ฉายาเมืองไทยอะไร
จอมลีลาเต็มฟัด
ตอนนี้เราส่งความสุขไปถึงพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวม้ง ชาวจีน
พม่า
เขมรต่างๆที่อยู่ในอเมริกานะครับแคนาดา
ครับผม
ฮะได้รับความเพลิดเพลินจากช่อง Good Idea
ไอเดีย ทีวี
ในรายการแผ่นเสียงทองคำนะฮะ
ครับ
จะได้รับความรู้เรื่องเพลงเก่าๆเรื่องเพลงใหม่ๆและจะได้พบกับศิลปินต่างๆที่จะมาคอยให้ความสำราญ กับท่านผู้ชม
ครับผมว่างั้นเถอะตั้งแต่อดีตย้อนยุคจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับใช่ครับโดยมีจิกกี้ชาน
ชันไทยแลนด์และคุณหมู
ครับผม จะนำเสนอให้ท่านได้รับฟังรับชมนะฮะ ก็ ความสำราญจากเมืองไทยไปถึงท่านแน่นอนนะฮะ อย่าลืมนะครับชมรายการช่อง Good Idea TV
ไอเดียทีวี
ในรายการแผ่นเสียงทองคำนะครับ จะได้พบกับผมและก็จิกกี้ชานเฉลง
ชิคชันไทยแลนด์
นำเสนอท่าน
ครับผม
ฮะ
อยากให้คุณหมูพูด ที่มาที่ไปของวงการลูกทุ่งประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ความเคลื่อนไหวลูกทุ่งเมืองไทยนะครับ
ครับผม
ถือว่า ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมีการพัฒนาเจริญก้าวหน้าไปไกลมากนะครับด้วยการแสดง แนวเพลงออกมาถือว่า ร่วมสมัยนะฮะ
ร่วมสมัย
ร่วมสมัย
ย้อนยุคถึงปัจจุบันเลย
ร่วมสมัย
ร่วมสมัย
นักร้องมากมายเกิดขึ้นมากมายในเมืองไทย
เมืองไทย
เราก็จะนำเสนอให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่
ที่อยู่ เมืองนอก
ในอเมริกาแคนาดา
อเมริกาครับอยู่เมืองนอกครับ
ที่ชมผ่านรายการช่องของ Good Idea TV
กูดเดียทีวี
รายการแผ่นเสียงทองคำนะครับ อยากฟัง และก็อยากเจอนักร้องท่านไหนก็ส่งชื่อมาได้ในรายการแผ่นเสียงทองคำหรือส่งมาที่ช่อง Good Idea TV
ครับผม
เราก็จะตามมาให้ท่านได้รับฟังรับชมนะฮะ
และมีท่าของฉลงนะครับเมืองจีนแต่ผมก็ อาจจะก๊อปเข้ามามั่งเพราะผมเป็นฉลงเมืองไทย
อ๋อเชิญลงมือ
ท่าหมัดเมา
อันนี้ท่าเก่านี่ท่าเก่า
ถ้าอดีตนะไอ้หมัดเมาฮะไอ้หมัดเมาไอ้หมัดเมา
50 ปีได้ยังท่านี้
ท่านี้ประมาณ45 ปี
อ๋อ
ครับผม
ต้องเป็นคนรุ่นเก่านะฮะที่รู้จัก
รุ่นเดี๋ยวนี้ก็รู้จักเพราะว่า
อ๋อ
ฉลงเมืองจีนนี้ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับนักร้องเพลงฝรั่งเอวิช
อ๋อ
Never Dies ชื่อไม่มีวันตายชื่ออมตะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นนักร้องทุ่งผู้หญิงเมืองไทยเราคือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ Never Die เหมือนกันชื่อไม่วันตาย
โอเค
สุรพลสมบัติก็ชื่อไม่วันตาย
ก็อยากให้คุณแจ็คกี้ชานพูดแบบ เรียนเสียงแบบนักพากย์เมืองไทยได้ไหม
นักพากย์ ได้ครับได้ครับ
คือเสียงของใคร
พันธมิตรโต๊ะซึ่งเป็นเด็กใต้คนใต้
โอเคแนะนำตัวในแบบพันธมิตรหน่อยครับ
สวัสดีครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
แค่นี้
ท่านี้คือโลโก้ของเขา
อ๋อครับก็อย่าลืมนะครับ รับฟังรับชมจากรายการช่อง Good Idea TV จากเราทั้งสองคนครับ
Good Idea TV คุณหมูกีศักดิ์สามทิพย์และผมชิคกี้ชานไทยแลนด์ฉลองเมืองไทยสวัสดีขอคารวะ
สวัสดีครับ